เริ่ม dropship จากการที่เรามี Facebook ก่อนนะคะ Facebook เป็นอะไรที่ทุกคนนะคะจำเป็นจะต้องใช้ในยุคนี้ เพราะ Facebook มีในส่วนของตัวการเจาะลึกถึงการตลาดนะคะ มีกลุ่มที่เราจะสามารถเข้าไปนะคะ หาคนที่เขาชื่นชอบในสิ่งนั้นๆ ที่เป็น unique เป็นเฉพาะเป็น specific ก็คือ specify ก็คือเราจะไปค้นหาตัว specific customer เนี่ยค่ะ ก็คือคนที่เป็นลูกค้าจำเพาะเจาะจงในสินค้าของเราได้ จากกลุ่มนะคะ จากกลุ่ม จากการทำคลิป จากการทำไลฟ์ หรือแม้แต่จากการที่เราสร้างคอนเทนต์ในแต่ละวันนะคะ ฉะนั้นนะคะ Facebook จึงเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงประสิทธิภาพที่จะสามารถสร้างเงินได้ทันทีเลยนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ต้องมีการสะสมเพื่อน สิ่งสำคัญที่สุดโพสต์ของเราทุกโพสต์ที่ทั้งเป็น private face หรือว่าเป็น ในส่วนของ public face หรือเป็นเพจนะคะ จะต้อง เป็นการเปิดสาธารณะทั้งหมดนะคะ แล้วสิ่งที่โพสต์เข้าไปนะคะ จะต้องเป็นตัวตนของเราที่เป็น positive thinking เป็นความคิดพลังบวก อะไรที่เป็นพลังลบอะค่ะ คนที่เป็น dropship ไม่สมควรจะมีนะคะ เพราะว่าถ้ามีพลังลบปุ๊บ สินค้าขายไม่ได้นะ ตัวเองก็ยังขายตัวเองไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นการการปรับจูนนะคะ ให้ตัวเราเองเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกวัน แล้วก็เป็นคนที่สามารถนะคะ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคนนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็เป็นคนที่สามารถพัฒนาตัวเองและพัฒนาธุรกิจให้ก้าวไกลต่อไปได้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเป็น dropship ได้ ไม่ใช่ว่าแค่รับมาขายไป คุณจะต้องมีคุณสมบัติหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของอะไรที่มาเกี่ยวข้อง นอกจากนี้แล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดของการเป็น dropship ก็คือนะคะ รับผิดชอบ รับผิดชอบต่อหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด วันหนึ่งอะค่ะคุณจะขยับเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ได้ แค่คำว่า dropship นะคะ หรือว่าทำตรงนี้อันนั้นก็คือกิจการของคุณแล้วนะ สร้างเงินได้อย่างมหาศาลโดยที่เราไม่เหนื่อยมาก แล้วก็หาเงินได้ง่ายมากในยุคนี้นะคะ ครูปุ้มปุ้ยนะคะ เพจ เพจเครือปุ้ยนะคะ บริษัทเครือปุ้ยจำกัดเดี๋ยวเอ็นใครเลย